ทีนี้ไปต่อที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงนะครับตำรวจสอบสวนกลางได้รุดไปช่วยเหยื่อฆาตกรต่อเนื่องนะครับหลังแชทลวงสาวกักขังทารุณโหดกลางเมืองพัทลุงครับ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับตำรวจกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำตัวนายธนเดชหรือรุดแก้วช่วงอายุ 27 ปีอยู่บ้านเลขที่ 14/4 หมู่ 2 ตำบลลิดล อำเภอเมืองจังหวัดยะลา มาส่งให้กับพันตำรวจโทศิริพงษ์สุขแก้ว สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทลุง ก่อนจะนำตัวเข้ากรุงเทพเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ทั้งนี้ตำรวจชุดจับกุมได้ร่วมกันจับกุมตัวนายธนเดชหรือรุดแก้วช่วง ที่ห้องพักในแมนชั่นตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ตามหมายจับศาลอาญาตลิ่งชัน ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย โดยทรมานหรือกระทำการทารุณอย่างโหดร้าย
การจับกุมครั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 2 ทุ่ม 40 นาทีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อสน.บางยี่ขันพบศพของนางสาวกมลเนตรละมุนอายุ 26 ปีเสียชีวิตอยู่ในบ้านเช่าเลขที่ 112/18 แขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพครับสภาพศพมีบาดแผลสาหัสเนื่องจากถูกทำร้ายร่างกายจากการสืบสวนเนี่ยทราบว่านายธนเดชซึ่งเป็นแฟนของผู้ตายเป็นผู้ก่อเหตุซึ่งรู้จักกันผ่านแอปหาคู่และได้มีการพูดคุยกันผ่านทาง Messenger ประมาณ 1 เดือนครับโดยนายธนเดชได้ชักชวนนางสาวกมลเนตรมาพักอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่านะครับย่านอรุณอมรินทร์ก่อนที่จะมีพฤติกรรมทำร้ายด้วยการซ้อมทุบตีและก็กักขังจนกระทั่งนางสาวกมลเนตรทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่านายธนเดชหลบหนีมาอยู่ในแมนชั่นที่ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทลุงครับขณะนั้นก็มีหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่ออีกหนึ่งรายถูกล่อลวงมากักขังไว้ในห้องพักจึงได้วางแผนเข้าทำการช่วยเหลือและก็จับกลุ่มครับโดยขณะเข้าจับกลุ่มพบกับนางสาวเนยนามสมมุติอายุ 31 ปีครับชาวจังหวัดลำพูนอยู่ในห้องพักดังกล่าวสภาพก็คือถูกทำร้ายบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำตามร่างกายใบหน้าบวมช้ำจนผิดรูปครับจึงได้เข้าจับกลุ่มนายธนเดชและช่วยเหลือนางสาวเนยและก็ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลพัทลุงครับ
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ไว้ใจผู้ที่ไม่รู้จักกันก่อนหน้านะครับ
ครับ
ด้านนางสาวเนยนามสมมุตินะครับเมื่อพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าทำการช่วยเหลือเนี่ยก็ได้ยกมือขึ้นพนมไหว้เลยครับแล้วก็กล่าวว่านึกว่าจะต้องตายในห้องนี้แล้วไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดออกมาได้โดยก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งน้ำตา ว่าตนเนี่ยรู้จักกับนายธนเดชเมื่อประมาณต้นเดือนสิงหาคมทางแอปหาคู่นะครับโดยแชทคุยกันประมาณ 1 เดือน จากนั้นนายธนเดชก็ได้ลวงตนเนี่ยให้เดินทางมาหาที่จังหวัดพัทลุง ตนก็นั่งรถไฟมาจากลำพูนเลยนะครับเพื่อมาหาที่จังหวัดพัทลุงเมื่อพบกันครั้งแรกเนี่ยตนต้องตกใจกับพฤติกรรมของนายธนเดชที่แสดงอาการหึงหวง โดยกล่าวว่าตนเนี่ยไปมองชายอื่น จึงนำจานข้าวที่ทานอยู่เนี่ยปาใส่ใบหน้าของตน จากนั้นใช้ถ้วยน้ำซุปเนี่ยเทราดศีรษะนะครับพร้อมทั้งใช้กำลังตบตีตนโดยไม่สนบุคคลอื่นในตลาด และใช้กำลังฉุดกระชากตนมาที่ห้องพัก จากนั้นก็ได้กักขังไว้ในห้องไม่ให้ติดต่อกับใคร แล้วก็ใช้กำลังทำร้ายร่างกายเรื่อยมา อีกทั้งนายธนเดชเนี่ยยังเสพยาบ้าด้วย เมื่อมีอาการเมายาก็จะเริ่มที่จะลงมือทำร้ายร่างกายตนนะครับ หนักขึ้นไปอีกตนต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในห้องเนี่ยเป็นเวลานานกว่า 1 เดือนแล้ว โดยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดออกมาแล้วนะครับ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาให้การช่วยเหลือ และจับกลุ่มนายธนเดชครับ
จากการสอบถามคำให้การของผู้ต้องหาเบื้องต้นในชั้นจับกุมนะครับนายธนเดชให้การว่าตนเคยประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่หลังจากพ้นโทษออกมาก็ไม่ได้ประกอบอาชีพเงินที่ใช้จ่ายในแต่ละวันได้มาจากการเล่นพนันและขอจากหญิงสาวที่แชทคุยด้วยโดยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาตนเป็นคนลงมือทำร้ายนางสาวกมลเนตรจนถึงแก่ความตายและนางสาวเนยนามสมมุติจนได้รับบาดเจ็บจริงนะครับสาเหตุที่กระทำเหยื่อแต่ละคนอ้างว่าตนไม่ได้ตั้งใจลงมือแต่ทำไปเนื่องจากความรักความหึงหวงควบคุมอารมณ์ไม่ได้จึงพลั้งมือทำร้ายทั้งนี้นะครับเชื่อว่าอาจมีเหยื่อรายอื่นที่ถูกกระทำในลักษณะนี้อีกหลายรายจึงได้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปนะครับสำหรับนายธนเดชก็มีประวัติเคยก่อเหตุหลายคดีทั้งคดียาเสพติดคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญด้วยครับ